ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอร่องคำ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาฬสินธุ์ มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดการศึกษาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาต่อเนื่องกศน.อำเภอร่องคำขับเคลื่อนการบริหารงานโดย นางยุพิน อาสานอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอร่องคำ มีบุคลากรที่มุ่งมั่น เข้มแข็ง ตั้งใจทำงาน พัฒนางานตามบทบาทหน้าที่ โดยการนำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2564 เป็นกรอบแนวทางการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นรูปธรรม บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 กศน.อำเภอร่องคำ มีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน 667 คน และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน 678 คน ในปีงบประมาณ 2564 นี้ กศน.อำเภอร่องคำ ได้จัดการศึกษาและการเรียนรู้ในรูปแบบ On-Site On Hand และออนไลน์ โดยปรับตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ภายใต้มาตรการควบคุมอย่างเคร่งครัด และได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยระบบ LMS สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอร่องคำ โครงการค่ายลูกเสือจิตอาสานักศึกษากศน.โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษากศน.อำเภอร่องคำ โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักศึกษากศน.อำเภอร่องคำ โครงการพัฒนาวิชาการด้านสมุนไพรต้านภัยโควิด-19 นักศึกษากศน. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตป้องกันโควิด-19 การทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอร่องคำ สามารถทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าไว้ใช้เองได้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป้าหมายทั้งหมดจำนวน 134 คน ทำได้ 141 คน คิดเป็นร้อยละ 105.22 กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโควิด-19 การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอร่องคำ สามารถทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้ใช้สำหรับพกพาติดตัวไว้ใช้ได้สะดวก เป้าหมายทั้งหมดจำนวน 108 คน ทำได้ 110 คน คิดเป็นร้อยละ 101.85 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนครัวพอเพียงสู้ภัยโควิด-19 มอบเมล็ดพันธุ์ผักให้นักศึกษาและประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอร่องคำ เป้าหมายทั้งหมดจำนวน 41 คน ทำได้ 67 คน คิดเป็นร้อยละ 139.02 ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อการมีงานทำ 1 อำเภอ 1 อาชีพ วิชาการทอผ้าพื้นเมืองจำนวน 3 กลุ่ม วิชาการเลี้ยงปลาดุกจำนวน 7 กลุ่ม วิชาการเลี้ยงกบจำนวน 1 กลุ่ม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป วิชาเย็บด้วยจักรปักลายผ้าด้วยมือ 50 ชั่วโมงจำนวน 3 กลุ่ม วิชาการเลี้ยงปลาดุกหลักสูตร 50 ชั่วโมงจำนวน 9 กลุ่ม วิชาเลี้ยงกบหลักสูตร 50 ชั่วโมงจำนวน 3 กลุ่ม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ วิชาการทำขนมจำนวน 7 กลุ่ม วิชาการทำทุมอีสานจำนวน 12 กลุ่ม วิชาการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าจำนวน 6 กลุ่ม วิชาการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน 5 กลุ่ม วิชาการปลูกพืชสมุนไพรกระชาย ฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน ขิง จำนวน 13 กลุ่ม วิชาการแปรรูปสมุนไพร กระชาย ฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน ขิง จำนวน 13 กลุ่ม โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองผู้สูงอายุ จัด ณ กศน.ตำบลทั้ง 3 แห่ง เป้าหมาย 295 คน ทำได้ 362 คน คิดเป็นร้อยละ 122.71 โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ การค้าขาย เป้าหมาย 24 คน ทำได้ 24 คน คิดเป็นร้อยละ 100 งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอร่องคำร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ หนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร ในรูปแบบ QR Code ลงหน้าเว็บเพจเพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถเข้าไปอ่านได้ตามความสนใจ ได้ทุกที่ทุกเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับบ้านหนังสือชุมชน โดยการหมุนเวียนสื่อและวารสารให้กับบ้านหนังสือชุมชนเป็นประจำ ในเขตพื้นที่อำเภอร่องคำทั้ง 3 ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลร่องคำ โดยมีการนำสื่อ หนังสือพิมพ์วารสาร ให้บริการประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ ในตลาดสดเทศบาลตำบลร่องคำ กศน.อำเภอร่องคำจะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนา สานต่อแนวทางตามนโยบาย ภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่เต็มกำลังและเต็มความสามารถ ให้พัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาคน ให้ดียิ่งขึ้นสืบต่อไป